สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า ตุกของกับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ home นะคะ วันนี้ we live in home แล้วเนาะ Day five ใช่ไหม
Day five we live home again.
จ้าพี่น้องคะ ก็หลายๆคนเนี่ยถามพลอยมาว่า papaya เนี่ย name อะไร อ้าวพี่น้องคะหลายๆคนเนาะค่ะเนาะถามพลอยมาว่า น้องพลอยมะละกอที่น้องพลอยปลูกพันธุ์อะไร ซื้อที่ไหนทำไมมะละกอดกจังเลยเนาะค่ะเนาะอ้าวพี่น้องคะมาเบิงมาเบิงมาเบิงใกล้ๆนี่พี่น้อง บักฮุ่งนี่พลอยซื้ออยู่ตรงอ่าแถวแถวร้านอ่าแถววงอนุสาวรีย์รอหนึ่งเนาะค่ะเนาะที่จังหวัดบุรีรัมย์อันนี้พลอยไปซื้อมานี่พี่น้องพลอยไปบอกเขาว่าอ่าขอมะละกอพันธุ์เตี้ยแบบลูกดกๆอ่าพลอยก็บ่รู้ว่ามะละกอพันธุ์เตี้ยเนี่ยมันชื่อว่าอะไรพี่น้อง <laughs> สักแต่ว่าซื้ออ่านี่แหละค่ะพี่น้องคะดกดกพี่น้องทางพี่กะดกคักอู้ยมีแต่ลูกใหญ่ๆพลอยเก็บไปแล้วเด้อค่ะ อันนี้กรอบแฮงพี่น้อง อันถ้าผู้ใดอยู่ใกล้ๆพลอยอยากได้เมล็ดมันก็มาเอาเด้อพี่น้องพลอยก็สิอันนี้อยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่าให้มันอันจักหน่อยนี่ค่ะ เก็บไปแล้วสองลูกมื้อนั้นที่ว่างานปาร์ตี้เก็บไปแล้วสองลูกแซ่บๆพี่น้องกรอบมากเลยพี่น้อง อันไปบอกเขาว่าอันมะละกอพันธุ์เตี้ยร้านแรกอยู่แถวอนุสาวรีย์รอหนึ่งเด้อพี่น้อง แต่ถ้าไผอั่นร้านหม้องต้นไม้แถวใดอั่นมีน่ะพี่น้องก็ไปบอกเพิ่นว่ามะละกอพันธุ์เตี้ยขอลูกดกๆแหมพี่น้องได้จักเดือนแล้วสี่ห้าเดือนแล้วค่ะพี่น้องคะได้อยู่นะสี่ห้าหกเดือนนี่ปลูกไว้เนาะค่ะเนาะแต่ว่ามันชิดกันหน่อยพี่น้องมันชิดกันมาก แล้วก็มีพี่หลายๆคนอ่าถามต้นนี้ ต้นนี้นี่อ่ามีพี่คนหนึ่งเพิ่นคอมเมนต์มาบอกว่าน้องพลอยต้นไม้ยืนต้นแบบนี้ห้ามปลูกใกล้กับอ่ากำแพงแบบนี้อ่าไอ้ต้นลำซ้ำนี่พี่น้องคะส่วนใหญ่คนที่เขาปลูกต้นลำซำเนาะค่ะเนาะต้นลำซำความหมายดีค่ะ แล้วก็ปลูกง่ายเลี้ยงเหมาะกับบรรยากาศบ้านเราเนาะค่ะเนาะและที่สำคัญเนี่ยรากเขานะคะ รากเขาเนี่ยมันดิ่งเป็นแนวดิ่งลงค่ะเนาะค่ะเนาะแต่ไม่ได้รากเขาไม่ได้ขยายออกเป็นแบบนี้ได้ค่ะพี่น้องรากเขาไม่ได้ขยายออกเป็นแบบนี้ คือพลอยเนี่ยมีประสบการณ์ที่พลอยปลูกต้นหูกระจง ปลูกต้นหูกระจงนี่ประสบการณ์บ่ค่อยดีเลยพี่น้องคะเพราะว่ามันทำลายรากกำแพงเราปูนซีเมนต์เราอย่างเงี้ยรากมันไปเรื่อยค่ะ ทุกคนรากมันไปทั่วเลย แต่ว่าต้นล่ำซำเนี่ยข้อดีของเขาเนี่ยใบเขาแต่ว่าใบเขาไม่ค่อยร่วงนะทุกคนใบเขานี่จะไม่ค่อยร่วงแล้วก็ที่นี่อันพลอยมาปลูกนี่ป๊าดพี่น้องมันสูงมันใหญ่ได้พี่น้องต้นนี้ปลูกต้นล่ำซำนี่เขาจะไม่ทำลายพวกปูนซีเมนต์หรือกำแพงบ้านเราก็คือควรค่าแก่การปลูกค่ะพี่น้องคะเออนี่พี่น้องมามึงฟังนี่เด้ออันต้นนี้ก็คือกันค่ะ หลายๆคนอยากเห็นนั่นอยากให้พลอยมาบอกว่าร้อยละเก้าสิบเปอร์เซ็นต์คอมเมนต์นะคะเออเก้าสิบเปอร์เซ็นต์คอมเมนต์เนี่ยว่าพันธุ์อะไร นี่พี่น้องมีเด้พี่น้องอันนี้ แต่ว่าอันนี้มีคนเก็บไปแล้วเด้พี่น้องคะอันนี้มีคนเก็บไปแล้วจ้ะอันนี้ก็โดนๆมาพี่น้องคะเออมาไทยพี่น้องได้ชมกัน อันนี้ก็เป็น Bird Paradise ที่คอยที่พลอยบอกทุกคนไปเนาะอืม Bird Paradise ตอนที่มาปลูกแรกๆเนี่ยมันก็สิมีอันมีดอกค่ะพี่น้อง มีดอกมีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่านี่เหมือนเขาโตแล้วทำไมไม่มี flower เลยอะ บ่มีดอกเลยพี่น้องคะเออบ่มีดอกเลย แต่ว่ามันก็เป็นฮ่มดีอยู่ เนี่ยเป็นร่มกันกับอันห้องกระจกนี่เนาะค่ะเนาะ นี่พี่น้องพลอยอั่นกำลังสิซักผ้า นี่พี่น้องมาเลย อันนี้ ต้นนี้ก็ใหญ่ใหญ่ ต้นนี้ใหญ่มากเลย ต้นนี้พลอยว่าพลอยสิตัดออกไปเพราะมันใหญ่โพดพี่น้อง มันใหญ่โพดพี่น้อง แต่ว่าดอกมันก็งาม ดอกมันงามอยู่พี่น้อง เออ อันนี้ใบเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะพี่น้อง หัวใจ หัวใจอิหยังเกาะ นั่นล่ะพี่น้อง <laughs> พลอยก็จำบ่ได้ อันนี้มันก็เป็นพอได้เป็นฮ่มเป็นอะไรอยู่พี่น้อง อืม มันพอได้เป็นฮ่มเป็นหยังอยู่พวก Bird Paradise จ้ะพี่น้องจ๋า ไปเบิ่งหน้าบ้านเด้อพี่น้อง ไป เดี๋ยวไปชมกันบรรยากาศหน้าบ้านเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะพลอยมาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้ชมกันแล้วก็ต้นบักหุ่งที่ว่าพลอยบอกทุกคนน่ะว่าพลอยกลับมาพอมาถึงบ้านเห็นต้นบักฮมโอ๊ยดีใจหลายพี่น้องเห็นต้นบักหุ่งโอเค พี่น้องไป ไปกินข้าวกันค่ะเดี๋ยวเราจะเดินไปบ้านยายเนาะค่ะเนาะไปมาย่างอันวันนี้ยายผัดซีอิ๊วให้สามีค่ะ พี่น้องบัดนี้ก็เลย โอเคเนาะค่ะเนาะไปกินกัน นี่ต้นหมอกต้นไม้อันนี้ อันนี้เป็นต้นล่ำซำเด้อพี่น้อง นี่ อันนี้ ต้นล่ำซำคือกันพี่น้อง ปลูกง่ายแล้วก็แต่ว่าความโตไวโตช้านี่ก็คือแล้วแต่สภาพดินเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามันก็น่าปลูกนะ เพราะว่ามันไม่ทำลาย มันไม่ทำลายพวกปูนซีเมนต์มันไม่ทำลายพวกอ่าขอบซีเมนต์อย่างนี้ เพราะว่ารากเขาลงเป็นแนวดิ่งอย่างนี้ จะแตกต่างกับต้นหูกระจง หลายคนคิดว่าต้นอันนี้นะคือต้นหูกระจงนะคะ ต้นหูกระจงแบบเนี้ยทุกคนเดี๋ยวพลอยจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ ไม่ใช่นะคะ ทุกคนอันนี้คือต้นล่ำซำอืม หลาย ๆ คนเห็น เห็นพลอยโพสต์คลิปไปคิดว่าเป็นต้นหูกระจงบ่แม่นเด้อพี่น้อง ต้นนี้ตอนแรกนี่ ตอนแรกอยู่ข้างนอก ต้นนี้ตอนแรกมันอยู่ข้างนอกวันนี้ก็เลยเอาขึ้นเอาเข้ามา เพราะว่ามันไม่โดนน้ำหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นี่พลอยเอามา ต้นนี้ซื้อมาต้นละเท่าไหร่ ต้นละหกร้อยบ่หกร้อยหรือเจ็ดร้อยนี่แหละพี่น้อง อืมไอ้ต้นนี้ก็ <laughs> นี่พี่น้อง มันแก่แล้วเด้พี่น้อง มันมันแก่แล้ว ต้นอันนี้ก็ได้ต้นหลิวไต้หวัน ต้นนี้ก็เริ่มใหญ่แล้วค่ะ ต้นนี่ค่ะ บรรยากาศแบบนี้เนาะค่ะเนาะก็นี่ให้ดูต้นอันนี้พี่น้องมา ต้นนี้ ต้นนี้พลอยปลูกไว้ก่อนไปพัทยานะทุกคน นี่ ต้นนี้ งามอยู่พี่น้องค่ะอืมสวยอยู่จ้ะพี่น้อง ต้นนี้พลอยเอาออกมาจากหลังบ้าน อันนี้พลอยซื้อมาก็ประมาณ ต้นนี้ประมาณจำได้ว่าแปด แปดร้อยกว่าบาท ต้นสนมังกร ขนาดต้นเล็กๆนะทุกคนต้นยังแพงขนาดนี้แล้วต้นที่เขาปลูกต้นใหญ่ๆอ่ะพลอยว่าน่าจะหมื่นสองหมื่นได้เลย หรือสามสี่หมื่นอ่ะทุกคน อันนี้ก็ต้น อ่า ก่อนจะไปกินข้าวเนาะขอแวะพาทุกคนชมสวนต้น กุหลาบ อันนี้อุ๊ยต้นนี้สวยเนาะ อันนี้สวยมากเลยทุกคน ดอกอันเนี้ย เนี่ยค่ะ ทุกคนค่ะ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ข้างบ้านเนาะค่ะเนาะ ข้างบ้านก็เป็น Bird Paradise เออ พี่น้องเขาเพึ่งมาเฮ็ดให้พี่น้องค่ะอ่า เขาเพึ่งมาปั่นไส้อันนั้นให้จ้ะ อันปลวกอะแม่พี่น้องทางอ่า ทางบ้านที่ว่าเขาทำให้แม่พี่น้องคะเขาอั่นจิมาใส่ให้ปีแรกเนาะมันครบหนึ่งปีเขาก็จะมาฉีดปลวกให้อ่านี่นะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นข้างบ้านตรงนู้นก็จะเป็น you have plan to make ไอ้ครัวไทยใช่ไหม ครัว อ่า
Someday.
ก็สิมีแผนเฮ็ดอันเป็นครัวไทยพี่น้องคะมุมพู้นมุมพู้นมุมกำแพงพู้นเฮ็ดเป็นครัวไทยเพราะว่าอ่าเวลาที่เราทำอาหารพวกอ่าพวกของทอดของอะไรอย่างเงี้ยมันกลิ่นมันแรงทุกคนพลอยก็เลยจะอ่าจะเอาออกมาครัวตรงนั้นนะคะ จริง ๆ บ้านยายก็คือกันพี่น้องคะบ้านยายพลอยนั่นเออเพิ่นเฮ็ดมีครัวไทยคือกัน ครัวข้างในแต่ว่าเพิ่นบ่เฮ็ดเพิ่นมาเฮ็ดข้างนอก <laughs> ผู้เฒ่าเนาะค่ะเนาะอ่ะนี่อ่ะไปพี่น้อง เดี๋ยวเราไปบ้านยายเนาะค่ะเนาะก็วันนี้ทำอะไร ผัดซีอิ๊วใช่ไหมอืม ไปเลยค่ะ วันนี้ก็อากาศไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะคะ อากาศดีอยู่ค่ะทุกคน นี่ หลายๆคนเห็นว่าบ้านพลอยมีคอนกรีตนะ ถนน นี่พี่น้องถนน ถนนคอนกรีตสุดสุดแค่นี้เอง สุดแค่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ยาวไปพูนค่ะพี่น้องยาวไปนู่นเลยนะคะคอนกรีตไปถึงนู่น แต่โชคดีหน่อยว่าซอยที่พลอยอยู่ตรงเนี้ยมันได้นะคะอืมมันได้ได้ได้คอนกรีตนะคะอ่ะไปทุกคน อันนี้บ้านยายพลอยนะ ยายพลอยผัดซีอิ๊วเดี๋ยวไปกินผัดซีอิ๊วกัน นี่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 กับข้าว กับข้าวอยู่นี่นะคะ นี่มากินข้าวอยู่นี่นะคะ ทุกคนโอเคสำหรับวันนี้นะคะ
Chef ยาย
เดี๋ยวกินข้าวก่อนเดี๋ยวถ้ามีอะไรมาอัปเดตจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ โอเคค่ะ